เจาะลึกแอปเงินกู้เงินด่วน ห้าให้มันนี่ ได้เงินไวจริงหรือไม่ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเชอรี่ช่องมนุษย์พันทางค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตถึงแอปการกู้เงินด่วนนะคะสำหรับโปรแกรมนี้ก็คือโปรแกรมแอป ห้าให้มันนี่นะคะ ก่อนที่จะมาฟังกันนะคะสำหรับคนที่กำลังต้องการหาเงินด่วนอยู่นั้น หรือว่าอยู่ในช่องนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารข้อมูลใหม่ๆกันด้วยนะคะสำหรับแอปพลิเคชัน ห้าให้มันนี่นะคะ เป็นแอปพลิเคชันเงินกู้เงินด่วนเงินก้อนบนโทรศัพท์มือถือนะคะ น้องใหม่จากบริษัทมันนิกจำกัดที่จับมือกับธนาคารไทยพาณิชย์นั้น จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร จะสมัครง่ายไหม ใช้เอกสารแค่บัตรประชาชน หรือได้รับเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงหรือไม่นะคะ วันนี้ให้มันซิกเป็นคนให้คำตอบกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลายข้อสงสัยกันว่ามันได้จริงหรือเปล่านะคะ และใครที่กำลังมองหาเงินฉุกเฉิน หรือมีเหตุจำเป็นที่จะใช้เงินก้อนเงินด่วนสำหรับยุคปัจจุบันนี้ มีเพียงแค่โทรศัพท์มือถือของเราก็สามารถขอสินเชื่อเงินด่วนผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้แล้วนะคะ วันนี้แค่แอปพลิเคชัน หรือเราโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถทำการขอสินเชื่อได้แล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาอธิบายถึง ห้าให้มันนี่คืออะไรกันนะคะ เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือที่ใช้สำหรับสมัครสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะคะ ที่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือทรัพย์สินใดๆ หรือมีคนค้ำใดๆนะคะ รวมถึงอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ชำระคืนเป็นงวดเป็นรายเดือนนะคะ โดยเฉพาะบุคคลธรรมดาหรือบุคคลทั่วไปก็ขอสมัครสินเชื่อตรงนี้ได้เลยนะคะ และทุกคนก็คงจะสงสัยว่าแอปพลิเคชันนี้หรือว่าสินเชื่อเนี้ยเชื่อถือได้แค่ไหนนะคะสำหรับแอปนี้มีความเชื่อถือได้แค่ไหนนะคะ ก็จะอธิบายให้ฟังกัน ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องความปลอดภัยและความไว้วางใจเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ดังนั้นหากคนที่มีคำถาม หรือว่าคาใจอยู่สินเชื่อทำให้ได้จริงหรือไม่ หรือไว้วางใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่ากับข้อมูลที่เรากรอกลงไปนั้น ซึ่งทางบริษัทมันนิกจำกัดนะคะ เป็นบริษัทร่วมทุนใหม่กับ กลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ จับมือร่วมกันกับบริษัทอาบาคัสที่ออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ และให้บริการการเงินดิจิตอลแบบรูปแบบใหม่ให้ตรงใจกับลูกค้ามากที่สุดนะคะ แล้วมันจะดียังไงกับลูกค้าถ้าเกิดว่าต้องการใช้สินเชื่อนะคะ ข้อดีของ ห้าให้มันนี่ก็คือรู้ผลอนุมัติไว ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนแค่ใบเดียวเท่านั้น ไม่ต้องใช้เอกสารใดๆอีก สะดวกสบายและรวดเร็ว และการพิจารณาง่ายไหม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีประวัติทางการเงินในด้านลบนั้น รวมถึงยินยอมให้มีการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินอาทิเช่น ข้อมูลโทรศัพท์ บัตรประชาชนเพียงเท่านี้ ก็สามารถพิจารณาผ่าน การอนุมัติสินเชื่อแบบง่ายอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเราจะทราบผลการอนุมัติเมื่อไหร่ หลังจากที่เพื่อนๆกดปุ่มสมัครหรือขอกู้เรียบร้อยแล้วภายใน สามสิบ นาที ผลการอนุมัติก็จะแสดงบนแอปพลิเคชัน ห้าให้มันนี่ได้เลยนะคะ ก็สามารถทราบผลได้ทันที อาจจะเร็วกว่าภายใน สามสิบ นาทีด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วอัตราดอกเบี้ยล่ะเป็นอย่างไร อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ไม่เกินร้อยละ สามสิบหก ต่อปี อัตราดอกเบี้ยข้างต้นเป็นข้อมูลณวันที่จัดพิมพ์เท่านั้นนะคะ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ โดยจะเผยแพร่ในบนเว็บไซต์ของบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วการคำนวณดอกเบี้ยล่ะเป็นยังไง ก็คือคำนวณดอกเบี้ยแบบรายวัน เอายอดเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยต่อปี และก็ควรจะคูณจำนวนวันนะคะ เริ่มเมื่อไหร่ โดยจะเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่เราได้รับเงินนะคะ ก็อาจจะคำนวณตั้งแต่ สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือ สามร้อยหกสิบหก วันนะคะ ในการคำนวณนะคะ วงเงินที่จะได้รับอยู่ที่ระหว่าง ห้าร้อย บาทถึง หนึ่งแสน บาท งวดการผ่อนชำระล่ะ เป็นอย่างไร ชำระเป็นรายเดือน สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน ตามเงื่อนไขของบริษัทที่กำหนดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับข้อมูลที่เชอรี่เอามาแนะนำเกี่ยวกับการ กู้เงิน กู้สินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน ห้าให้มันนี่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนต้องการใช้เงินด่วนอยู่นะตอนนี้สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะมีภาพขึ้นเอาไว้ให้ด้วยนะคะ หรือจะมีลิงก์เอาไว้ให้ด้วยตรงใต้คอมเมนต์นะคะ คลิปนี้หากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมนุษย์พันทางในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆหากทำแล้วเกิดข้อสงสัยประการใดนะคะ เดี๋ยวเชอรี่ก็จะมีเบอร์โทรเอาไว้ให้ เพื่อนๆโทรไปสอบถามกับแอป ห้าให้มันนี่ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ